สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะวันนี้กลับมาอยู่กับเอมมี่อีกแล้วในเกมที่มีชื่อว่าจำลองการปั่นจักรยานนั่นเองเอาล่ะงั้นเราไปเริ่มเรื่องอะไรดีกว่านะดูเหมือนว่าเกมเนี่ยจะเริ่มไปสักประมาณสามนาทีแล้วนะเอมมี่จำได้ว่ามันมีเวลาจำกัดแค่ห้านาทีเท่านั้นโอเคเรารีบไปกันเลยดีกว่าตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเหลือเวลาแค่สองนาทีไม่ถึงไม่ถึงครึ่งแล้วนะทุกคนดูเหมือนว่าเพื่อนของเราเนี่ยจะไปกันรวดเร็วมากงั้นเราก็จะต้องไปแบบรวดเร็วเหมือนเขานะทุกคนโอเคตอนนี้เราก็จะต้องรีบไปรีบปั่นไปนี่ถึง save ด่านแรกแล้วดูเหมือนว่ามันจะมีแบบว่าอัปเดตใหม่นะมีด่านแปลกใหม่เข้ามาเรื่อยๆเลยนะแล้วเอมี่คิดว่ามันก็น่าจะยากขึ้นด้วยนี่อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยมันก็จะแบบว่าสไลด์ไปได้เรื่อยๆเลยนะแล้วก็ลงมาตรงนี้นี่ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นด่านสีเหลืองนะทุกคนยึบนี่มาแล้วทุกคนเอมมี่พุ่งด้วยความเร็วแสงมาแล้วไปมาแล้วมาแล้วอืมถึงแล้วเป็นไงมันง่ายมากๆเลยนะทุกคนแค่เราปั่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเส้นชัยข้างหน้านะดูเหมือนว่าจะเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีครึ่งเท่านั้นเอาล่ะเอมมี่ก็จะต้องรีบปั่นไปแล้วทุกคนเฮ้ยชึบนี่มาแล้วยึบชึบนี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นดูเหมือนว่าทางมันจะแคบๆนะทุกคนโอเคเราต้องไปใหม่นะเราจะตั้งสมาธิตั้งสมาธิดีแล้วก็พุ่งเข้าไปตรงนี้แล้วก็ขึ้นตรงนี้นะทุกคนไม่อย่างนั้นเราอาจจะตกก็ได้เมื่อกี้นะเมื่อกี้เอมมี่ตกเพราะว่าไม่เห็นทางนะไม่คิดว่ามันจะแบบว่าไปลึกขนาดนั้นโอเคมาแล้วตอนนี้เรามาถึงแล้วนะทุกคนเหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีแค่นั้นเองหนึ่งนาทีนิดๆไม่ถึงนิดแล้วตอนนี้จะต้องไปถึงเส้นชัยได้เลยด่านนี้ด่านนี้มันก็ง่ายอยู่นะทุกคนโอเคนี่เอมมี่คิดว่าเอมมี่น่าจะแบบว่าไปไม่ถึงแน่ๆเลยเพราะว่าตอนนี้เรามาได้แค่ครึ่งทางเท่านั้นเองฮึบชึบนี่มาแล้วเออเร็วมากมาแล้วโอ้โหกระแทกกระแทกนู่นกระแทกนี่ฮึบชึบแต่ว่าเราก็ยังไม่ยอมแพ้นะทุกคนเราต้องปั่นต่อไปเรื่อยๆฮึบชึบนี่ขึ้นขึ้นเนินเขาแล้วก็นี่กระโดดลงไปกระโดดเป็นไงสุดยอดไปเลยจักรยานเราเนี่ยเด้งดึงได้ฮึบอืมอืมเกาะเกาะเกาะไว้ไม่ได้ทุกคนทำไมมาถึงเกาะไม่ได้โอเคเอาใหม่ต้องตั้งสมาธิใหม่นี่เกาะตรงนี้เกาะตรงนี้สิอืมทุกคนมันเกาะไว้ไม่ได้เราจะต้องค่อยๆไปนะต้องตั้งสมาธิให้ดีเฮ้ยชุบเฮ้ยชุบอืออืมมันเกาะไม่ได้ทุกคนทำไงดีเหลือเวลาแค่สิบวินาทีสุดท้ายเท่านั้นเราต้องค่อยๆไปนี่ถ้าผ่านด่านนี้ได้ก็ถือว่ารอดแล้วอืออือกระแทกทุกคนกระแทกเรายังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่เป็นไปได้ยังไงเรายังไปได้อยู่แล้วเราก็ล่วงลงไปเดี๋ยวยังไม่ล่วงทุกคนอืมเวลาหมดซะก่อนโอเคตอนนี้เริ่มด่านใหม่แล้วทุกคนเราต้องรีบไปให้เร็วที่สุดเลยนะโอเคถ้าเราพร้อมแล้วก็เราก็ไปกันเลยดีกว่าดูเหมือนว่าจะมีเวลาอยู่ที่ห้านาทีนะทุกคนห้านาทีกว่าๆเลยปึ๊บนี่มาแล้วอืออือนี่ลอดช่องลอดเข้าไปแล้วแล้วก็ปั่นไปเรื่อยปั่นในทางที่คับแคบอึบแล้วก็ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะมีแบบว่าเพิ่ม speed ให้เราด้วยนะอืออือสุดยอดไปเลยนี่ดูขายมีซะก่อนอื มกระแทกทุกคนแย่แล้วเมื่อกี้เราเผลอพลาดตกลงไปในหลุมเล็กๆนะทุกคนเป็นไว้ได้ยังไงโอเคต้องตั้งสมาธิดีนี่ลอยไปดูสิทุกคนดูขาไม่ให้ดีขาของเอมมี่เนี่ยปั่นแบบรวดเร็วมากๆเลยนะทุกคนยิ่งเรากระโดดมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งไปเร็วขึ้นเท่านั้นนะทุกคนฮึบชึบนี่มาแล้วดูเหมือนว่าเอมมี่เนี่ยจะมาได้เกือบครึ่งทางเกือบนะทุกคนเกือบยังไม่ถึงครึ่งทางเลยซ้ำไปโอเคนี่เรามาถึงแล้วอึบชึบตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นด่านแบบว่าเลเซอร์สีม่วงนะนี่เราก็ต้องโดดขึ้นไปแบบนี้นี่แล้วก็มีบูทบูทให้เราวิ่งเร็วขึ้นดูเหมือนว่าด่านต่อไปตรงนี้เนี่ยจะเป็นด่านลาวาแล้วก็มีแผ่นดำๆให้เรากระโดดขึ้นไปตรงนี้นะเดี๋ยวอืมทุกคนหน้าเราชนกำแพงโอเคเอาใหม่ไม่เป็นไรเราสามารถเริ่มใหม่ได้ชึบเนี่ยอืมเดี๋ยวทุกคนเราต้องตั้งสมาธิให้มันดีๆหน่อยโอเคค่อยๆไปแบบนี้เลี้ยวขวานิดหน่อยแล้วก็ค่อยๆกระโดดไปแล้วนะทุกคนไม่อย่างนั้นเราจะตกเหมือนเมื่อกี้แน่นอนเลยฮึบเฮ้ยแล้วก็โดดไปแบบนี้นี่นี่ยังอุตส่าห์กลับมาได้เลยนะทุกคนโอเคมาแล้วชุบนี่โดดไปแล้วนี่แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็โดดไปโดดไปงื้อโดดไปเลยชุบนี่มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วอืมเดี๋ยวโดนได้ยังไงทุกคนเราโดนได้ยังไงเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นโอเคเฮ้ยนี่ไม่เป็นไรนะทุกคนเราจะต้องค่อยๆไปฮึบชึบนี่ไปแล้วไปแล้วฮึบนี่แล้วก็ลอดแผ่นตรงนี้ไปแล้วก็กระโดดขึ้นไปตรงนี้จะต้องไปมันดีๆหน่อยเออเอาเดี๋ยวนะทุกคน โดนได้ยังไงเมื่อกี้เอมมี่คิดว่าเอมมี่ไม่ได้โดนอะไรเลยนะหรือว่าแผ่นนั่นจะโดนตัวเรากันแน่เพราะว่ามันมันแบบว่าหมุนได้ด้วยนะจะต้องตั้งสมาธิให้ดีแล้วตรงนี้ตรงนี้ค่อยๆไปนี่เราผ่านมาได้แบบฉลุยเลยโอเคตรงนี้ก็ค่อยๆกระโดดไปนะทุกคนไม่อย่างนั้นเราจะตกล่องก็เป็นได้โอเคโดดมาแล้วอือชุบโดดมาแล้วอืออือชุบอืมเดี๋ยวทุกคนเมื่อกี้เกือบถึงแล้วโอเคไม่เป็นไรตั้งสมาธิใหม่แล้วก็ค่อยๆโดดไปค่อยๆโดดไปเอาแล้วก็ล่วงลงไปซะได้โอเคทุกคนไม่เป็นไรตรงนี้เรายังเอาใหม่ได้เหลือเวลาแค่สามนาทีเท่านั้นเราจะไปถึงหรือไม่โอเคทุกคนเอมมี่คิดว่าเอมมี่ไม่น่าจะไปถึงแล้วนะตรงนี้มีฟรีแต่ว่าต้องเชิญเพื่อนมานะตรงนี้อะไรเนี่ยมีไบค์ไว้เป็นจักรยานนะทุกคนเราไม่สามารถเลือกจักรยานอะไรได้เลยอืมนี่ทุกคนด่านที่เอมมี่ไม่ค่อยชอบเลยนะมันเป็นด่านที่แบบว่าหมุนติ้วมากๆแล้วทำให้เราเวียนหัวได้นะนี่แล้วก็ต้องโดดไปอันนี้แล้วก็ชนกำแพงตรงนี้นี่ทุกครั้งที่เอมมี่โดดมาเนี่ยมันชนกำแพงทุกครั้งเลยนะไม่มีไม่มีด่านไหนที่มันจะไม่มีด่านแบบนี้นะทุกคนอือฮึบชื่อเดี๋ยวที่เราผ่านมาได้ยังไงผ่านมาได้ยังไงกันโอ้อืมโอเคทุกคนเมื่อกี้มันหมดเวลาซะก่อนนะเอมมี่ก็เลยไปไม่ถึงโอเคทุกคนงั้นเรามาเริ่มที่ด่านใหม่กันเลยดีกว่าเอมมี่รับรองได้เลยว่าด่านนี้เนี่ยเอมมี่จะต้องเข้าเส้นชัยได้อย่างแน่นอนที่สุดเลยนะโอเคมาแล้วอือโดดเข้าไปนี่สีชมพูซะด้วยตรงนี้ดูเหมือนว่าเราต้องกระโดดผ่านกรงล้อไฟทุกคนเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ เรากระโดดผ่านกรงล้อไฟมานะทุกคนอืมนี่หลบเลเซอร์หลบให้ดีต้องหลบให้ดีไม่งั้นเราจะรอดจะไม่รอดแน่ๆเลยคืบคืบนี่มาแล้วเออนี่ด่านสีส้มแล้วก็ไปแล้วทุกคนตรงนี้มีห่วงให้เรารอดนะต้องค่อยไปไม่อย่างนั้นเลเซอร์ที่แบบว่าเป็นวงกลมตรงนี้เนี่ยอาจจะโดนเราก็เป็นได้นะโอเคมาแล้วเราใกล้ใกล้ถึงแล้วทุกคนเรามาได้ครึ่งทางแล้วนะตอนนี้ฮึบฮึบมาแล้วกระโดดไปแล้วอืมนี่เข้าเข้ามาแล้วโอเคด่านสีน้ำเงินจะต้องค่อยๆไปนะทุกคนไม่อย่างนั้นเลเซอร์ที่หมุนสีฟ้าเนี่ยอาจจะโดนตัวเราก็ได้นะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราใกล้ถึงเส้นชัยแล้วเรามาได้ประมาณครึ่งทางกว่าๆนะโอเคอือมาชึบมาชึบนี่ไปนี่อือเราต้องตั้งใจไปให้ดีต้องตั้งใจไปทุกคนโอ้โหทุกคนเราแบบว่าตกยับเยินมากเลยคือชึบนี่นี่พอได้อยู่ตรงนี้พอได้อยู่แล้วเราก็ตกลงไปซะแล้วโอเคไม่เป็นไรทุกคนเราต้องตั้งสมาธิดีไม่อย่างนั้นเราจะตกอีกแล้วทุกคนโอเคเราต้องค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆพอได้อยู่พอได้อยู่แล้วเราก็ตกลงไปอีกแล้วนะปึ๊บนี่ตั้งสมาธิดีหน่อยตั้งสมาธิตั้งสมาธิอืมโอเคทุกคนเอมมี่ตัดสินใจว่าจะใช้มุมมองนี้นะทุกคนมันอาจจะแบบว่าดีขึ้นก็ได้ไปแบบนี้ค่อยๆไปค่อยๆเลี้ยวค่อยๆหักไปนะทุกคนฮึบนี่ค่อยๆค่อยๆอึบชึบชึบชึบถึงแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลยเรามาถึงแล้วชึบแล้วเราก็ใช้มุมมองเดิมนะแล้วก็กระโดดไปได้อย่างง่ายดายมากอึบชึบชึบอะชึบอะชึบนี่ถึงแล้วโอเคตรงนี้อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอืมเกือบโดนนะทุกคนเมื่อกี้เกือบไม่รอดแน่ทุกคนทุกคนเห็นใช่ไหมเส้นชัยเส้นชัยมันอยู่ข้างหน้าเราแล้วโอ้โหในที่สุดเอมมี่ก็มาถึงเส้นชัยจนได้นะสุดยอดไปเลยโอ้โหในที่สุดแล้วก็มาถึงเส้นชัยจนได้โอเคทุกคนเราเราเข้าไปเลยดีกว่านะไปทุกคนนี่เข้าไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันนะโอเคเข้าไปเลยจะได้รับอะไรเดี๋ยวเราได้รับมาทั้งหมดสี่สิบคอนด้วยกันนะรวมกันเป็นห้าร้อยเหรียญนะทุกคนโอเคสุดยอดไปเลยนะสำหรับวันนี้เอมมี่อ่าก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะทุกคนนะบุยบุย